เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บวันนี้มาอีกแล้วจ้าเมนูเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นนะจ๊ะทุกคนดู นี่ไปได้กุ้งลายเสือมาตัวใหญ่มาก กระแสกุ้งมาแรงนะคะทุกคนแล้วก็พร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ล้นๆยั่วๆไปเลย จะราดกินกับเส้นนะทุกคน อืมวุ้นเส้นเหนียวหนึบของเรา เมนูแบบว่า อืม นุ่มมากเลยอ่ะ สามชั้นยั่วๆไปเลยจ้า อืม นุ่มมากทุกคน กินก็เลือก หมูกุ้ง ตัวโตๆไปเลยค่ะ อืม เลิศมาก อืม อร่อย นี่เลยจ้า ชาเขียวชาๆแบบนี้ชาเขียวหวานหนึ่งแก้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นมัทฉะแท้ของญี่ปุ่นนะคะ ใครอยากได้นะคะ จิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยนะเดี๋ยวเด็กปักตะกร้าไว้ให้ ของมัทฉะ มัทฉะศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ วางนี้เลยอ่ะ แต่กุ้งนี่ตัวใหญ่มาก เนี่ย